พามาดูตัวเป็นๆของท่านท้าวกุมภกัณฑ์ครับ ซึ่งท่านอยู่ที่บริเวณด้านหลังนี้ครับ ก่อนที่จะไปดูท่านท้าวกุมภกัณฑ์ครับ บริเวณด้านนี้ครับ ด้านขวาครับ ก็จะมีศาลอยู่ครับ ก็เป็นศาลของนี่ฮะ เจ้าพ่อสีดอกไม้นะครับ แล้วก็เจ้าแม่สีนวลนะครับ ด้านซ้ายนะครับนู่นเป็นบริเวณด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีในส่วนของศาลของเจ้าพ่อกุมภกัณฑ์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของศาลแล้วเลยจากศาลเสร็จจะไปดูท่านท้าวกุมภกัณฑ์นอนทดน้ำอยู่ริมน้ำนะครับ ไปดูครับว่าท่านนอนอยู่แบบไหน สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์บ๊อบครับ วันนี้ครับผมจะพาเพื่อนครับมาดูกุมภกัณฑ์ครับ ซึ่งหลายๆ คนก็ไม่รู้ว่ากุมภกัณฑ์คืออะไร หรือบางคนที่เรียนโบราณคดี หรือในส่วนของการเรียนภาษาไทยครับ ก็อาจจะเคยได้ยินในส่วนของรามเกียรติ์แล้วก็มีในส่วนของทศกัณฐ์และก็กุมภกัณฑ์ครับ แต่วันนี้ครับผมจะพามาดูตัวเป็นๆของท่านท้าวกุมภกัณฑ์ครับ ซึ่งท่านอยู่ที่บริเวณด้านหลังนี้ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ชุมชนกุมภกัณฑ์จังหวัดสระบุรีครับ ซึ่งอยู่ในอำเภอพระพุทธบาทครับ ซึ่งอำเภอพระพุทธบาทครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยพระพุทธบาท รวมถึงในส่วนของบ่อพานล้างเนื้อ รวมถึงสถานที่มีการเชื่อมโยงในส่วนของเมืองละโวลพบุรีครับ แล้วก็เรื่องราวในส่วนของหนุมานครับหรือรามเกียรติ์ครับ ก็จะมีเรื่องราวเรื่องเล่าอยู่บริเวณของอำเภอพุทธบาทกับในส่วนของอำเภอบ้านหมอครับ ซึ่งวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอพุทธบาทก็เลยจะพาเพื่อนมาดูในส่วนของนะฮะ กุมภกัณฑ์ทดน้ำครับว่าหน้าตาท่านท้าวกุมภกัณฑ์เป็นครับ ก่อนที่จะไปดูท่านท้าวกุมภกัณฑ์ครับ บริเวณด้านนี้ครับด้านขวาครับก็จะมีศาลอยู่ครับ ซึ่งก็จะเป็นศาลของอันนี้เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ ซึ่งก็จะมีนางรำมีในส่วนของรูปปั้น เลยจากในส่วนของศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองครับ ก็จะเป็นในส่วนของศาลนี้ครับก็เป็นศาลของนี่ฮะ เจ้าพ่อสีดอกไม้นะครับ แล้วก็เจ้าแม่สีนวลนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูบริเวณด้านในครับว่าเป็นไงครับ เข้ามาดูบริเวณด้านในครับ ซึ่งนี่เป็นบริเวณด้านในนะครับ ก็จะมีในส่วนของนี่ฮะ ชุดไทยครับที่มีผู้คนนำมาถวายครับ แล้วก็จะมีรูปปั้นจำลองครับของเจ้าพ่อ นี่ฮะสีดอกไม้นะครับ แล้วก็เจ้าแม่สีนวลนะครับ นี่ฮะก็จะมีในส่วนของสององค์นะครับ แล้วก็มีนางกวักอยู่ซ้ายขวานะครับ ซึ่ง บริเวณด้านนอกครับ ก็จะเป็นในส่วนของลานนะครับ ซึ่งลานนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของตรงนู้นครับก็จะเป็นในส่วนของศูนย์อาหาร ก็จะเป็นเหมือนลักษณะคือ ตลาดนะครับที่มี ของขายทั้งวันนะครับ บริเวณนี้ครับก็จะมีการตั้งตลาดตอนเย็นนะครับ นี่ครับก็จะมีของทานค่อนข้างเยอะครับบริเวณนี้ครับ เดี๋ยวผมว่าผมพาไปดูดีกว่าครับว่าท่านท้าวกุมภกัณฑ์ทดน้ำอยู่ที่ไหนครับนี่ฮะ ซึ่งผมเดินมาบริเวณ ด้านซ้ายนะครับนู่นเป็นบริเวณด้านซ้ายนะครับก็จะมีในส่วนของศาลของเจ้าพ่อกุมภกัณฑ์นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของศาลแล้วเลยจากศาลเสร็จจะไปดูท่านท้าวกุมภกัณฑ์นอนทดน้ำอยู่ริมน้ำนะครับไปดูครับว่าท่านนอนอยู่แบบไหนแต่ก่อนที่จะไปดูว่าท่านนอนแบบไงเราไปกราบไหว้ที่ศาลกันครับ นี่นะครับก็เป็นบริเวณในศาลนะครับ ซึ่งในศาลครับก็จะมีในส่วนของ รูปปั้น เศียรของท่านนะครับ ซึ่งก็จะมีหลายๆแบบหลายๆปางนะครับ นู่นครับก็เป็นรูป นะฮะเป็นรูปถ่ายท่านนะครับ ครับก็จะมี เศียรที่ ค่อนข้างว่าจะ ดูแล้วน่าเกรงขามนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูบริเวณด้านนอกดีกว่าครับไปดูยังสถานที่จริงครับก็คือสถานที่บริเวณท่านท้าวกุมภกัณฑ์ทดน้ำครับ นี่ครับก็จะอยู่บริเวณนู้นครับ นี่นะครับก็เป็นในส่วนของ บริเวณที่ท่านท้าวกุมภกัณฑ์ครับนอนทดน้ำอยู่นะครับ นู่นครับเห็นไหมครับ มีเฉพาะเศียรท่านโผล่มาครับ ลำตัวท่านครับคือนอนแผ่มานี่แหละครับ ซึ่งโบราณก็บอกว่าท่านนอนทดน้ำเพื่อไม่ให้น้ำมันไหลไปให้กับในส่วนของพระลักษมณ์พระรามครับ ซึ่งเมื่อพระลักษมณ์พระรามไม่มีน้ำครับกองทัพก็เกิดความอ่อนล้านะครับนี่ฮะ ท่านก็เลยนอนทดน้ำครับถือว่าเป็นกุณูบายครับที่มีเรื่องราวเรื่องเล่าตั้งแต่พุทธกาลมานะครับหรือในประวัติศาสตร์มานะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่อยากให้เพื่อนๆได้รู้จักครับซึ่งหลายๆคนรู้จักอำเภอพุทธบาทก็คือในส่วนของนู่นฮะรอยพระพุทธบาทครับแล้วก็จะมีบ่อพานักเนื้อแล้วก็อาจจะมีในส่วนของ หลายๆที่ครับแต่หลายๆคนไม่รู้ว่าที่อำเภอพุทธบาทในตัวอำเภอครับนอกเหนือจากที่จะมีในส่วนของรอยพระพุทธบาทนะครับก็ยังมีในส่วนของนี้ฮะ ท่านท้าวกุมภกัณฑ์ครับที่จะให้คนมากราบไหว้บูชานะครับก็คือยังไงใครสนใจครับมากราบไหว้แล้วมาเที่ยวได้ที่ชุมชนกุมภกัณฑ์อำเภอพุทธบาทจังหวัดสระบุรีครับส่วนใครนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามกับทางช่องสตูดิโอเพียงยังไงนะครับฝากเข้าไปกดติดตามได้ที่ช่องครับ และให้กำลังใจผมคลิปนี้โดยการกดไลค์ครับ แล้วกดแชร์มาต่อครับสำหรับวันนี้ครับผมมิสเตอร์บ๊อบขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคอนเทนต์หน้าครับสำหรับวันนี้ครับผมมิสเตอร์บ๊อบขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ